อเชิญชมการฝึกซ้อมเสมือนจริงขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคสามารถรับชมได้บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่สะพานพระราม 8 ถึงวัดอรุณราชวรารามครับ พระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคณวัดอรุณราชวราราม วรมหาวิหารกำหนดจัดขึ้นนะครับในวันที่ 27 ตุลาคม 2567 ซึ่งจะมีการซ้อมใหญ่เสมือนจริงจำนวน 2 ครั้ง ในวันอังคารที่ 15 และวันอังคารที่ 22 ตุลาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ประชาชนที่มีความสนใจนะครับรับชมความงดงามของขบวนเรือ พระราชพิธีสามารถรับชมได้บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่สะพานพระราม 8 จนถึงวัดอรุณราชวราราม วรมหาวิหารโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
สำหรับการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในครั้งนี้นะคะ ใช้เรือพระราชพิธีจำนวนทั้งสิ้น 52 ลำค่ะ จัดขบวนเป็น 5 ริ้ว 3 สายความยาว 1,200 เมตร กว้าง 90 เมตร โดยใช้กำลังพลประจำเรือในขบวนเรือพระราชพิธี รวมทั้งสิ้น 2,200 นายค่ะ ขบวนตั้งต้นออกจากท่าวาสุกรี ท่าเรือวัดราชาธิวาส ผ่านสะพานพระราม 8 สะพานพระปิ่นเกล้า มุ่งหน้าไปยังวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร รวมเป็นระยะทางทั้งสิ้น 4.2 กิโลเมตร โดยการฝึกซ้อมเสมือนจริงในวันอังคารก็คือวันนี้ค่ะ และวันอังคารที่ 22 ตุลาคมนี้ จะมีการตกแต่งเรือพระราชพิธี และกำลังฝีพายจะมีการสวมใส่ชุดในพระราชพิธี เพื่อเป็นการฝึกซ้อมสมบูรณ์แบบเสมือนจริงมากที่สุดค่ะ